สวัสดีค่ะ ช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทพาเที่ยวตลาดนัดทุกวันเสาร์ค่ะ ไม่ได้พาชม 2 อาทิตย์เพราะว่าติดภารกิจแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็มีน้ำท่วมในหลาย ๆอำเภอในสุรินทร์แต่ในเมืองท่วมวันเดียวก็ไม่ได้มาถ่ายทำแล้วก็ฝนตกหนักด้วยและไกด์แพทก็ติดภารกิจด้วยนะคะให้คุณผู้ชมได้ชมบรรยากาศรวม ๆ ว่า ถ้ามาเที่ยวสุรินทร์มีผ้าไหมขายทุกวันเสาร์ นะคะ แล้วก็มีกระเป๋า มีกระเป๋า กระเป๋านี่ใส่มือถือเนาะ นี่ วันนี้แม่ค้าไม่รีบกลับเร็วเลยนะคะ แม่ค้าไม่รีบ มีกระเป๋าค่ะ กระเป๋า กระเป๋า กระเป๋าร้านคุณดาวรุ่งนะคะ กระเป๋าค่ะ กระเป๋า กระเป๋า สี อันนี้ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ครับประจำ นี่ค่ะผ้าไหมนี่ก็ผืนนี้ ใบนี้ทำจากสโรงค่ะสโรง นะคะ นี่นะคะ แม่ค้ายังขายอยู่จ้า สวัสดีค่ะ ที่บ้านน้ำท่วมไหมคะ
สวัสดีค่ะท่วมหมดแล้วค่ะต้องค่ะ
ท่วมหมดไปแล้ว
ออกไม่ได้ทางออกไม่ได้เลยค่ะต้องลัด
ทางออกไม่ได้วันนี้มาได้ยังไงคะแม่ค้า
ทางลัดค่ะ
วันนี้มาได้ยังไง
คือออกตามสวนขอดินเขาเดิน
บอกวันนี้ออกมาตามสวน
ท่วมหัวน่ะมิดเลยออกไม่ได้
บอก สีดำนี่2ตะกอหรือ3ตะกอ
สามตะกอค่ะ
สีดำ
สวยค่ะ
สีดำ
ไหมพิเศษจ้า
สีดำ3ตะกอ
สามตะกอ
ไม่ค่อยเห็นแบบนี้เนาะ
สวยมาก อันนี้สีธรรมชาติ
นี่สีธรรมชาติ
โคนปันเตือด
มันเตือกมีหน้านางด้วยเนาะ
สั่งได้ค่ะ
อันนี้แม่ค้ากำลังต่อรองเราก็จะไม่รบกวนนะคะ
อันนี้
ให้แม่ค้าได้เห็นบรรยากาศเนาะ
แต่มันหมายบ้านเหมือนกันนั่นแหละ
เราให้คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศว่าซื้อขายกันแบบเบาๆไม่แพงนะคะ เป็นโฮเป็นราชินีผ้าไหมสุรินทร์ นะคะ นี่นะคะ ขายกันแบบนี้จ้า
สรุปยกดอกอันนี้
แล้วก็มาดู
ตัดเอายาว
ผ้าคลุมไหล่
อันนี้เจ้าเยอะเนาะ
กำลังเจรจาต่อรองกันอยู่นะคะ เราก็จะไม่รบกวน คุณยายยอกมาจากไหน สีขอ
ยายยกมาไปสิพ่อยโกน
มัวไปสีคอ
จ้า
วันนี้ขายดีไหม
จ้ามันพอได้หนู
พอได้ทอเองหรือเปล่า
ยายไม่ได้
รับมาบอก สวัสดีค่ะมาจากที่ไหนคะ สีขอย้ายมาทางนี้แล้วเนาะ นี่สีธรรมชาติเนาะ
ค่ะนี่สี
สีธรรมชาติมีหน้านางสีขอนี่ราคาเบาๆ นะคะเบาๆ
ดูค่ะดูสี
เป็นแม่ค้าเร่จะไม่มีเบอร์ติดต่อติดต่อยากก็เลยให้คุณผู้ชมดูเฉยๆนะคะ ดูได้เลยค่ะ1 2 3เม สวัสดีค่ะ วันนี้ผ้าไหมสวยๆทั้งนั้นเลยมาใหม่ๆเนาะ ร้านนี้ร้านน้องสุนะคะ เป็นไงที่บ้านน้ำท่วมไหมคะ
ไม่ท่วมเลยค่ะพี่
มาบ้านเนาะ พายุเข้าแต่ไม่ท่วมสีขอเนาะไม่ท่วมบุรีรัมย์ไม่ท่วมสีขอ นี่นะคะ
เสื้อสวยอ่ะ
นี่ค่ะ ผ้าไหมร้อยสีพันลายเห็นไหมคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะเยอะมาก มาใหม่ๆสวยๆค่ะ นี่นะคะ วันนี้พอขายได้ไหมคะ วันนี้พอขายได้ไหม เราพามาแวะเยี่ยมเยียนนะคะ เป็นตระกูลสามตะกอนะคะลายนาคี นะคะสวยๆ โฮ สีม่วงนะคะ สีม่วง แล้วก็เขียวตองนะคะ สามตะกอที่นี่จะ หนามากร้านนี้จะหนามากคัดมาแล้วนะคะ คัดเกรดมาแล้ว จะเป็นลายเต่าน้อยค่ะลายเต่าน้อย ลายเต่าน้อยมีฉิงช้าง นี่จะเป็นโทนสีดำสามตะกอนะคะ ให้คุณผู้ชมดูผ้าไหมสุรินทร์เพลินๆจ้า ช่วงนี้เงียบเหงาเนาะก็พามาเที่ยวตลาดมาดูนะคะ ลายร้อยเส้นค่ะหรือว่าร้อยดาว จะเป็นนาคี นะคะนาคี นาคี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  นี้ก็จะเป็นนาคีนะคะนาคีแต่ว่าเป็นโทนสีออก ครามเคมีนะคะ ร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ แค่ให้ดูแบบนี้นะคะมันเยอะนะคะ ดูแบบนี้นะคะ ดูทุกผืนไม่ไหวค่ะเยอะมากเป็นลายขอเจ้าฟ้า นี่คือขอเจ้าฟ้านะคะ ขอเจ้าฟ้า ร้อยสีพันลายจริงๆร้อยสีพันลายนะคะ ค่ะ ต้องมาเลือกมาจับต้องมาซื้อเองนะคะ จะได้รู้ว่า สวยทุกผืนมีเสน่ห์ทุกผืนนะคะ โทนออกดำนะคะผืนนี้ เป็นลายประตูวัง
เขาส่งกัน
นี่นะคะไกด์แพทจะไล่ไปแบบนี้นะคะ มันเยอะนะคะนี่นะคะ ร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ
รู้แต่ว่าคนที่เคยส่งให้เปีย
นี่นะคะ
ไม่ได้หยุดนี่กระทั่งแบบ
ค่ะมีร้านค้ามาขายเยอะแยะ มาซื้อกันได้ทุกวันเสาร์6 โมงถึงเที่ยงนะคะเที่ยงครึ่งบางทีบ่ายโมงด้วยซ้ำไปนะจ๊ะ แม่ค้าร้านนี้เป็นทายาทอสูรแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> รู้จักลายผ้าไหมหมดไหมคะลูก
ตัวสำรอง
อ๋อ มาเป็นตัวสำรองให้เดี๋ยวต่อไปจะเป็นทายาทอสูรถ้าคุณแม่คุณน้ามาไม่ได้ใช่ไหมลูก อ่ะสมมติสุ่มนะสมมุตินะ ไหนลายพกาตรอบชี้ให้ดูหน่อยดอกมะเขือ ถ้าไม่รู้สอบตก ไหนลายตะขอผืนไหนลายตะขอไม่ขอเจ้าฟ้านั้นไหนลายตะขอลายตะขอ ต่อไป ลายอันลูนซิมผืนไหน มีคนใบให้ด้วย <laughs> ถูกต้องไงในเราทดสอบทายาทอสูรที่ขายผ้าไหม ต่อไปลายประตูวังอยู่ไหนมีไหมประตูวัง โอ้ยเก่ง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  ต่อไป อะไรดี หมดแล้วนี่ก็จะลายตะขอประยุกต์เนาะ นี่นะคะ เด็กๆขายนะคะ ก็จะมีสโรงเนาะวันนี้ฝนไม่ตกแล้วนะคะน่าจะหมดฝนแล้วล่ะค่ะแต่ว่าก็ต้องเสี่ยงทายกันดูนะคะน้ำไม่ท่วมใช่ไหมคะอำเภอท่าตูมใช่ไหม อำเภอท่าตูมเนาะไม่ท่วมเนาะ
ใช่
ลำดวนท่าตูมไหมลำดวนไม่ท่วมท่วมอยู่ที่อำเภอที่ไม่ท่วมมี2อำเภอขวาวศรีนครินทร์กับสนม นะคะ มาซื้อกันได้ราคาเบาๆลำดวนไม่ท่วม นี่ร้านที่ลำดวนใช่ไหม ลำดวนแล้วก็ให้ก็ไปอยู่ให้ย้ายเขาย้ายไปอยู่ท่าตูมเฉยเลย โอเคค่ะทดสอบไมค์ไม่รู้ว่าจะดังหรือเปล่าเป็นคลิปวิดีโอด้วยนะคะไมค์ใหม่นะคะ เดี๋ยวชมบรรยากาศ แบบนี้นะคะในคลิปที่1นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ให้ไกด์แพทจะได้ชมบรรยากาศผ้าไหมสุรินทร์ทุกคลิปเลยนะคะเพราะว่าบางท่านคุณผู้ชมไม่สะดวกที่จะซื้อไกด์แพทก็อำนวยความสะดวกให้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทั้งหมดแต่ว่าไกด์แพทไม่ได้รู้จักทุกร้านนะคะคลิปนี้ลาไปแล้วพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย